มันเป็นเหตุการณ์ที่ตอนเห็นแล้วก็ตกใจกันนะครับเขามีงานเฉลิมฉลองของลิเวอร์พูลแล้วก็จัดงานที่ลิเวอร์พูลหรือเรียกว่าเป็นแฟนบอลจัดพาเหรด
ค่ะ ค่ะ
ลิเวอร์พูลฉลองแชมป์พรีเมียร์ลีก
อืม
นะครับหลังจากที่ขบวนมันผ่านไปแล้วเกิดขึ้นเมื่อวันจันทร์ที่ 26 พฤษภาคมนะครับขบวนพาเหรดรถบัสเปิดประทุนแบบที่เราเคยเห็นกันเนี่ยฉลองพรีเมียร์ลีกของหงแดงคือคึกคักมากอ่ะต่อไม่ว่าจะดูบอลหรือไม่ดูบอลแต่คุณอยู่เมืองลิเวอร์พูลอ่ะ
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วลิเวอร์พูลได้เป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกผมเชื่อว่าทั้งเมืองอยู่ในอารมณ์ของการแบบ
ค่ะ
celebration มันลงมากันหมดนะฮะ
อืม ค่ะ
ปรากฏว่าหลังจากที่ขบวน
ผ่านไปแล้วตรงนี้
พาเหรดผ่านไปแล้วนะครับมีสิ่งที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นคือมีชายคนหนึ่งขับรถทะลุฝูงชนเข้ามา
ค่ะ อืม ค่ะ
อยู่ที่ถนนที่ชื่อว่าเดลใกล้กับ Water Street ผมไม่เคยไปเมืองนี้เหมือนกัน
อืม
นะครับเอาง่ายๆคือมีคนขับรถพุ่งเข้ามาชนก่อเหตุนะฮะ
ค่ะ ๆ ก่อเหตุเข้ามา แล้วก็ชนเข้าไปที่บรรดาเนี่ยค่ะ มีภาพ น้องอั๋นดูภาพนี้ คือพอพุ่งเข้าไปปั๊บ แล้วเขาไม่หยุดอะ คือเขาลุยต่อเข้าไปเลยอะ แล้วก็มีคนบาดเจ็บเยอะมากนะคะ 27 คน และมีคนที่บาดเจ็บสาหัสเป็นเด็ก
คือถ้านึกภาพไม่ออกแล้วหาภาพไม่เจอนะฮะเขาขับรถลักษณะเหมือนวัวกระทิงอะพี่อ้อยเข้าใจไหม
อา พุ่ง
งานเหมือนคนอยู่แล้วมีคนปล่อยวัวกระทิงตัวหนึ่งวิ่งเข้ามาแล้วเขาก็วิ่งแล้วเขาตั้งใจเหมือนวิ่งตั้งใจเสยอะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งผมไม่แน่ใจเขาสรุปหรือยังพี่อ้อย
ๆ เขายังไม่ได้สุ
ณตอนนี้เขาบอกเป็นผู้ก่อเหตุแต่ผมไม่แน่ใจว่าเช่นเขาอาจจะมีอาการโทษนะลมชักหรือเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งที่พอในที่สุดเขาหยุด
ค่ะ ตอนนี้ยังไม่สรุปสาเหตุ ทางเจ้าหน้าที่อะเขาบอกว่าในที่สุดแล้วอย่าเพิ่งไปปั่นทาง Social ให้มันเกิดความขัดแย้งกันว่า
ครับ
อ๋อ อันนี้หมั่นไส้ไง อ๋อ อันนี้เป็นทีมที่แบบแพ้ไง คือเขาบอกว่าขอสรุปสาเหตุก่อนว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร แล้วเขาจับได้แล้วเป็นผู้ชายผิวขาววัย 53 ปี
ครับผม
นะคะ เขาจะต้องขอสรุปเหตุการณ์ทั้งหมดว่าตกลงสาเหตุแรงจูงใจคืออะไร หรือว่าถ้าเป็นอย่างอาการป่วยเนี่ย ก็ต้องชัดเจนว่าเป็นอาการป่วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้เขาขอรอสรุปเรื่องของสาเหตุแล้วก็อันหนึ่งคือเขาเป็นคนเมืองลิเวอร์พูลด้วย
ครับ
ซึ่งถ้าแบบว่าถ้าพูดถึงโดย sense เขาก็รู้สึกว่าเอาก็
ก็ไม่น่าอยู่ได้ด้วยอ่ะ <laughs>
แล้วเมื่อเป็นความยินดีของคนทั้งเมืองอยู่แล้ว ตำรวจก็เลยแบบ จริงๆแล้วมันเป็นงานที่ดูรื่นเริงมากนะคะ จนกระทั่งมันมีเหตุการณ์เนี้ยนะ
จริงๆก็คือต้องหาข้อมูลให้เร็ว
ค่ะ
เรื่องแบบนี้ความชัดเจนต้องมาแต่ว่าเราต้องฝึกกันเนาะไม่สรุปเร็วเองคืออ่านข่าวแล้วชัวร์แกชัวร์อย่างเงี้ยผมคิดว่าเราต้องแบบต้องพยายาม
ค่ะ อืม ค่ะ
ไม่เป็นแบบนั้นให้ได้
พี่ไม่รู้คอมเมนต์ของเขายังไง แต่คอมเมนต์ชาวไทยเนี่ย
ไปแล้ว
คอมเมนต์น่ากลัวมากจริง บางอันบอกว่า เพราะหมั่นไส้ไง หรืออะไรก็ จ้ะ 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 มีบางทีความเห็นของเราไม่จำเป็นกับทุกเรื่องนะคะ เขาบอกว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งที่ติดอยู่บนรถเนี่ย แล้วก็เสร็จปั๊บ คือชนแล้วมาติด คือติดอยู่ตรงข้างหน้ากระจกอะนะคะ ผู้คนเริ่มวิ่งเข้าไปไล่ล่าคนขับ แล้วก็พยายามทุบรถ คราวนี้ตำรวจก็ต้องเข้าไปเพื่อปิดกั้นก่อนนะคะ แล้วผลักดันให้ผู้คนออกไปก่อน
ครับ
Green Morning Show.